แต่ดูท่าทางแล้วน่าจะมีผู้ใหญ่ใจดีโต๊ะกลางให้ทิปเราเยอะเลยเนาะ
โดยเฉพาะโต๊ะกลางๆตรงนี้ใช่ไหมคะ ถ้างั้นเราจะทำยังไงดีล่ะ
เอ๊ะฉันว่านะวันนี้เราก็เล่นกันให้ใหญ่ไปเลย
โอเคจัด นี่โหนี่เดี๋ยวเดือนหน้าฉันอาจจะแต่งงานแล้วนะ
ฮะนี่เธอจะแต่งงานเหรอแล้วเธอจะแต่งงานกับใครใช่หมอนงหมอน็อตอะไรที่โรงพยาบาลค่ายจักรพงษ์หรือเปล่าเนี่ย
โอ๊ยไม่ใช่ฉันจะแต่งงานกับทหารที่หล่อที่สุดในโรงพยาบาลค่ายจักรพงษ์เลยล่ะ
โอ้
เคยเป็นหนุ่มลัชชี่บอยด้วยนะ
อุ๊ยพูดอย่างนี้แล้วฉันจะอยากอยากฉันจะเจอแล้วล่ะ
โอเคฉันจะเอามาแนะนำตัวให้ดูนะ
ได้เลยแล้วเจอกันนะจ๊ะเพื่อน
โอเคจ้ะ ที่รัก
ถามว่าไงจ๊ะ
เนี่ยเดี๋ยวฉันจะพาไปแนะนำเพื่อนให้รู้จักนะ ชื่อว่าโคนี่
ไม่ใช่เพื่อนที่บอกว่าเรียนมาด้วยกันใช่ไหมจ๊ะ
ใช่แล้วคนนั้นนั่นแหละ
โอเค
โคนี่เพื่อนรัก นี่แฟนฉันเอง หล่อใช่ไหมล่ะ
ไอ้ เห็นหน้าอย่างนี้แล้วถูกใจอ่ะ
น่ารักอ่ะจะเปลี่ยนใจตอนนี้ทันไหมเนี่ย
ไม่ทันแล้วเธอจะแต่งงานกับฉันเดือนหน้าแล้วนะหนึ่งเธอทำอย่างนี้ไม่ได้นะไหนบอกว่าเราจะไม่ทิ้งกันไงไหนบอกว่าเราจะอยู่ด้วยกันตลอดไปไง
ขอโทษนะอิ่มแต่เราว่าเราเจอคนที่ใช่กว่าอิ่มแล้วล่ะ
ไม่ได้นะทำไมเธอทำแบบนี้อ่ะ หนึ่งทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
นี่ คิดว่าเราจะแต่งมากเลยงานอ่ะ
เฮ้ยทำไมพูดแบบนี้อ่ะ
รู้ไหมว่าเราโดนบังคับ
ไม่จริงใช่ไหมอะที่พูดแบบนี้อ่ะ ไม่จริงใช่ไหมอะหนึ่ง หนึ่ง เธอบอกมาเลยว่าเธอจะเลือกใคร
นี่เธอต้องให้ถามอีกว่าจะเลือกใคร
นี่คุณเพื่อนผู้ชายคนนี้ฉันก็ขอละกันนะและส่วนเรื่องงานแต่งงานอะไรที่เธอพูดถึงเมื่อกี้เนี้ยฉันน่ะก็ขอแต่งงานก่อนเธอละกันและเจอกันอีกทีงานแต่งงานของฉันกับเขาไปเลยบาย ไปเดินหาที่รอ
ทำไมทำแบบนี้อ่ะ
ไปเถอะเดี๋ยวตามมาอีกจ้ะ
ทำไมทำกับฉันแบบนี้อ่ะไหนว่าเราจะอยู่ด้วยกันตลอดไปหนึ่ง
ฮักกันมาแต่โดนแล้วบ่มีวี่แววเปลี่ยนแปลงไป ตั้งแต่ทางมีแต่ขี้ไงแล้วจังใดคือมาเป็นลายต่างสิบสี่ห้า หรือเศร้าสิห่างสิจับมือกันอย่างว่าสันว่า หัวใจสวอยน้องบ่หัวซาบัดสิว่าเฮาไปกันบ่ได้ ใส่ว่าสิบ่ทิ่มกันใส่ว่าสิมีกันและกัน ใส่ว่าสิฮักแพงกันใส่ว่าสิมีกันตลอดไป ใส่ว่าสิบ่ทิ่มกันใส่ว่าสิมีกันหรือไป ใส่ว่าสิบ่แบ่งใจใส่ว่าสิมีแค่ น้ำตาพังลงยาวยาวย้อนผู้สาวเปลี่ยนใจให้จนเซบ่คิดบ่ฝันว่าฮักสิห่างสิเพสะเลเตดอกนี้ไรกลิ่นหอมเฮ็ดจังใดหัวใจบ่พร้อมหรือต้องยอมรับความเป็นจริงอีหลี ให้ซาเด้อให้ตายมือนี้ให้คนที่ลืมสัญญา ใส่ว่าสิบ่ทิ่มกันใส่ว่าสิมีกันและกัน ใส่ว่าสิฮักแพงกันใส่ว่าสิมีกันตลอดไป ใส่ว่าสิบ่ทิ่มกันใส่ว่าสิมีกันเรื่อยไป ใส่ว่าสิบ่แบ่งใจใส่ว่าสิมีแค่ ทวงสัญญา ของเธอจนจอย ไปมิดจอยมาหวนคืนมา ใส่ว่าสิบ่ทิ่มกันใส่ว่าสิมีกันและกัน ใส่ว่าสิฮักแพงกันใส่ว่าสิมีกันตลอดไป ใส่ว่าสิบ่ทิ่มกันใส่ว่าสิมีกันเรื่อยไป ใส่ว่าสิบ่แบ่งใจใส่ว่าสิมี แค่ เฮา ใส่ว่าสิบ่ทิมกัน ใส่ว่า สิบ่ทิมกัน